เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่หกสิบ ข้อความนี้ใช้คำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตกี่คำ คำยืมจากภาษาต่างประเทศเนี่ย บาลีสันสกฤต ลักษณะความจริงแล้วมันมีกฎที่ตายตัวอยู่นะ แต่ว่าอันนี้เอาแค่ลักษณะที่ทำให้น้องพอจะเดาได้ เช่น จะไม่ใช่คำง่าย จะมีพวกรอหัน สบฤษี สอสลา หรือว่ามีพวกการัน เพราะว่าถ้าเป็นคำไทยเนี่ยจะเป็นคำง่าย คำโดด คำมูลอะไรใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นบาลีสันสกฤตเนี่ยคำจะไม่ค่อยง่าย มีควบกล้ำ อักษรนำ แล้วก็ตัวอักษรซ้ำกันลองมาดูในข้อนี้ แม้โอโซนที่พื้นดินเป็นอันตราย แต่เมื่อสูงขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ ชั้นโอโซนถือเป็นแก๊สที่บอบบางที่เราต้องรักษา เพราะโอโซนช่วยปกป้องโลกจากรังสีของดวงอาทิตย์ อันตราย ควบกล้ำ บรรยากาศมีการใช้รอหัน บอบบาง ตัวอักษรซ้ำกัน รักษา ใช้สบฤษีส่วนรังสีเนี่ยไม่ใช่คำง่าย ส่วนดวงอาทิตย์ก็มีใช้การันนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้มีคำที่เป็นคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตทั้งหมด หก คำ โน้ตว่าคำยืมเนี่ยมันมีคำยืมจากภาษาต่างประเทศหลายหลายประเทศเนาะ แต่น้องอย่าอย่าลืมตัวหลอกก็คือจะเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเพราะว่าคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำก็เป็นคำที่ดูจะยาก หรือว่ามีการใช้ตามเงื่อนไขที่พี่บอกไปเนี่ย บางทีคำต่างประเทศก็มี แต่ว่าน้องต้องระวังให้ดีว่ามันไม่ใช่คำที่มาจากบาลีสันสกฤต แต่มันเป็นคำทับศัพท์ อย่างเช่นในข้อนี้ โอโซน แก๊ส อันเนี้ยเป็นคำที่ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเนาะ แต่มันก็ดูจะเป็นคำยากถ้าน้องจะมอง สรุป คำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตมีหลักการดูที่ไม่ต้องจำหลักการทั้งหมด เช่น มีรอหัน มีสบฤษีสอสลา มีการใช้การัน มีควบกล้ำ มีอักษรนำ แล้วก็มีตัวอักษรที่ซ้ำกัน โน้ตว่าอย่าลืมว่าบางคำเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ อย่าเผลอตอบ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง